สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอ้าวอา สู่ผู้สู่คนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่านะพี่น้อง ก๊อปปี้ก็บ่ได้ไปเฮือนพ่อใหญ่จ่อยเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้อัปเดตเฮือนพ่อใหญ่จ่อยให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก๊อปปี้ก็สิได้ไปแต่เช้าๆเลย ไปเบิ่ง พอสิเพิ่นเฮ็ดฮอดได้แล้วเนาะไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหั้นแหละ แล้วก๊อปปี้ก็สิได้ หลังจากที่ไปเฮือนพ่อใหญ่จ่อยแล้วก๊อปปี้ก็สิได้ไป งาน แม่ของอ้ายบอยเนาะเพิ่นได้เสียชีวิตลงแล้วเนาะเราก็สิได้ไปช่วยเวียกเพิ่นแล้วก็ มีหยังเราก็สิได้เฮ็ดในหม้อง เรือนที่เขาเจ้า เรือนบ่าวบอยหั้นแหละเนาะทุกคน ไปลุ้นไปชมกันว่าช่างเพิ่นเฮ็ดหรือยังเนาะย้านเพิ่น ก๊อปปี้ย้านเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหรือแต่เว็นนี้เรากำลังขึ้นเนาะ ลุ้นกัน ไป เราก็มาฮอดเรือนพ่อใหญ่จ่อยแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน เมื่อวานนี้ก๊อปปี้บ่ได้มามื้อนี้โอ้ คืบหน้าไปหลายแล้วเนาะทุกคนไปเบิ่งกันว่า คืบหน้าไปฮอดไสแล้ว ป๊าพี่น้อง ประตูใหญ่เพิ่นก็ใส่แล้วทุกคน ประตูใหญ่เพิ่นก็ใส่เลย ตัวทางหน้าเพิ่นก็ก่อเทิงฮอด วงกบเลยเนาะ ตัวเทิงนะ ป๊าประตูใหญ่เพิ่นใส่แล้วแล้วเมื่อวานนี้ก๊อปปี้ขอโทษขออภัยนำหลายที่บ่ได้ บ่ได้มา อ่าเนาะพี่น้อง ประตูใหญ่เพิ่นงามอีหลีทุกคนเลย ทีมงาน คนขยันพ่อน้องบิว โอ้เพิ่นใส่เหล็กเลยเนาะ ก๊อปปี้ถ่ายคลิปนี่มีคนมาเว้าสอโลดโอ้ยอุกใจโลด เออคนมีคนมาคัดแล้วเนาะ สปอน้องบิวเนาะพี่น้อง
เจ้าสบายดีพี่น้อง
โอ้มื้อนี้คือใส่ บ่น่ากันหนาวเลยเพราะว่าอุ้ยเพิ่น ใส่แขนสั้นมื้อนี้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดแบบตัวนี้บ่
แม่แหละ สีเขาแบบ เทคานเอ็นก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้ตั้งวงกบเฮา
อ๋อ อ๋อ
ตั้งวงตั้งวงของเยี่ยมเนาะ
เมื่อวานนี้ก๊อปปี้บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งคาเวียก
<laughs> เมื่อวานนี่ก่อต้นนี้แล้วเลยก็ไปตั้งวงกบใหญ่ก่อวงกบใหญ่เลยก็
อืม
มามัดพากันมัดเล็กอันนี้ แล้วก็เตรียมแป้นแบบรอไว้ว่าสีขาวแบบว่านนี่ว่าสิได้เทวานนี่ก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยก็เลยมีแต่เตรียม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 ไว้มื้อนี้ก็ถือว่าเฮาจับใส่จับใส่จักหน่อยอย่างสิก้อยปูน
อ๋อ แม่นแล้วเพิ่นสิเทคานได้มื้อนี้เทคานตัวนี้
เทคันเอ็นพอว่าเทคันตั้งวงกบตั้งวงกบเยี่ยมพี่น้องเลย
เอ็น แม่น โอ้เสียงตู้คือดังแท้เนาะฮอดยามนี้แหละ <laughs>
สงสัยลองเครื่องเสียงพี่น้อง
สงสัยมีงานดองเขาเจ้าเนาะอยู่บ้านห้วยม่วง
มามามา มาเอาแป้งตัวนี้ออก
เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเนาะทุกคน ก๊อปปี้เฮ็ดบ่เป็นดอกก๊อปปี้นะบ่แม่นช่าง
ไม่บ้างบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะค้ำบรรเทาที่ไม่มันไปนะครับ
อันนี้สี่
เอามาทอด
ทีมงานสามคนมื้อนี้เนาะ
หัวหน้าทีมงานกับเมื่อบ้านยังบ่ได้มาพี่น้องเลย
หัวหน้าทีมงานเพิ่นก็ยังเมื่อเวียกเพิ่นเนาะ ธุระอยู่บ้านดงคำเมิน สงสัยพ่อน้องบิวทีมงานพ่ออุ้ยนี่จักว่าเห็นว่าตายเมื่อนี่อยากเมื่อแล้วบ่จัก
คือสิได้
ลมลมพัดลมเย็นๆหน่อยนี่โอ้ยคิดฮอดบ้านข้อยเด้ว่าแล้วฮะ คิดฮอดดงคำเมินจ้อยๆบ่จัก <laughs> มื้อเป็นมื้อที่เจ็ดเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ ว้าเขาก็ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะทุกคน พ่อน้องบิวจักว่าสิอยู่เลยก็ได้บ่จักพ่อน้องบิวนี่สงสัยติดบ้านป่าแล้วบ่จัก
ก็บ่ว่าดอก
<laughs>
มัน วัยรุ่นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องว่าจะโอ้ยอยู่ใช้กันได้ไหม
อยู่ไสก็ได้ <laughs> คือว่าแหละทีมงานเขาเจ้าเฮฮานะทุกคนเฮฮาได้ตลอด สิไปโศก
เจ้าของบ้านเพิ่นก็โอ้ยใจดีพี่น้องเอ้ยซื้อเสื้อให้
น่ะ มึงนี้
เทิงเทิงสีหนาวเพิ่นก็บ่ให้หนาวโอ้ยก็พออยู่อยู่
เพิ่นซื้อเสื้อให้เนาะ ทีมงานซื้อเสื้อให้พูละโตบ่สามคนเนี่ย
ซื้อเสื้อกันหนาวให้สร้างพุละโตพุละโตพี่น้องเอ้ย
เออ ปวด ใจดีเนาะทุกคน และเฉียดให้พ่อน้องบิวอยู่ได้นั่นนี่แหละใจดี
พอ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  เด้เดี๋ยวลุกเลย
แบบนะทุกคนอันนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดเมื่อวานนี่ก่อแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็
อันนี้ค่ะไม่ใหญ่จังค่ะ
ก่อแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นก็สิได้
บ่บ่บ่ตอกนะเดี๋ยวตัวนี้ไม่ไม่ไม่เกี้ยนมันมันมันดีตรงอยู่ เออเออ
มาขางพี่เนาะ
สั้นกับเว้ยอันไม่นี่ที่ทำมาเต็งหัวเต็งเต็งแค่
ประตูใหญ่ ด้านประตูใหญ่เพิ่น
ไม่เออเออไปถอดกันนั่นละ
แล้วประตูใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อย เบิ่งรอบๆเพื่อนเนาะ เพิ่นกำลังสิเทคานใส่วงกบ บัดเอาวงกบขึ้นก็เททับไปได้นี่เนาะ
นั่นแหละ
เททับวงกบอีกอ๋อ
เทกับพวกพวกตัวนี้เทตีนตั้ง
อ๋อที่ตีนตั้งวงกบอันนี้
อืม
เททับแล้วก็ใส่ลูกแก้วเลยแล้วบ่ว่าสร้างวงกบหรือก่อขึ้นอีกหน่อยหนึ่งจังใส่บ่
แล้ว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 แต่เจ้าของบ้านเพิ่นตามที่ออกแบบเฮาเฮ็ดกะเทแล้วกะตั้งบ่แก้วตัวนอกแล้วก็ก่อขึ้นไปเลยขับขับบ่แก้วขึ้นไปขับบ่แก้วไปเลย
เออ เออ
คันว่าเพิ่นว่าตีนมันต่ำเพิ่นอยากให้ก่อขึ้นไปจักแถวสองแถวจังใส่บ่แก้วกะบ่เป็นหยังกะก่อขึ้นไปละ
เออ ตามใจตามใจสะตามใจเจ้าของเรือนเนาะตามใจผู้ใหญ่จ่อย
แม่นเลย แม่นเลย
สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ได้
เพราะว่าสร้างนี่ฮะเฮาเฮาเฮ็ดแบบใดเฮาเฮ็ดได้ต้องตามใจเจ้าของเพิ่นผู้อยู่เนาะ
ได้ตลอดเฮ็ดแบบใดก็ แม่นเนาะ
ผู้อยู่ก็ต้องตามใจผู้นอนพี่น้อง
น่า
โอเค พอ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 ผ่านผ่าน ยังยังตัวหนึ่งเนาะ
ตกมายามนี่เสียงตู้ทึมทำทึมทำเลยทุกคนเลย
เริ่ม สิเข้าสู่มีงานงานดองงานอะไร
อ่าต้องมีงานดองงานหยังเลย มื้อนี้ก๊อปปี้ก็ว่าสิไปงานหมู่หัก สิได้ไปงานศพเขาเจ้าเนาะงานศพบ่าวไอ้บอยแต่ก๊อปปี้ก็บ่ทันเข้าไปซอยเวียกซุเพิ่น
นี่
เห็นแต่เขาสนีน้องนัดไปฮอดแล้ว ลง เพิ่นไปซอยเวียกเพิ่นเลย เพราะว่าก๊อปปี้บ่ได้มาอัปเดตเมื่อวานนี้ ถือว่าไวพอสมควรได้พี่น้องทีมงานพ่อน้องบิวนี่เจ็ดมื้อ อีกเจ็ดมื้ออีก เดือนหนึ่งโอ้ยันพ่อน้องบิวอย่าลืมบ้านเฮาก็เหมือนอะไรเยอะนี่ยันอย่าคิดจากมาอยู่บ้านตอนนี้เลย
มีมีผู้อายุกับสิอยู่อยู่พี่น้อง
นี่ ม่วนได้อยู่บ้านเฮาน่ะม่วนได้
แม่แหละพอพอพออยู่พี่น้องเลย
พออยู่ได้เนาะ น่า ว่าอุ้ยว่าสิเมื่อสองคนดอกว่าซั่น ยังมา มามาสองมาสี่มาสี่มาสามผัดจากเมื่อสองโอ้บ่ได้ดอก
มาแกตัวที่
สุเพิ่นเกียร์แม่นเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะมีแต่จับสายจับสายเลย
ตาวะตาวะ เออเออ
ถือว่าไวสร้างมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นจะว่าเฮ็ดเทแล้วบ่จักมื้อนี้ กะว่าคือสิแล้วอยู่เนาะพ่อน้องบิว
ฮะ
เทกะว่าสิแล้วอยู่บ่จักมื้อนี้
เออเออเดี๋ยวเทอยู่มันนี่ เทตอนนี้แล้วจะสิเอาไปหมัดหมัดแบบขามตัวขามเบื้องนอก
อืม หลายขั้นหลายตอนเลยทุกคนเลยเบิ่งเนาะเรือนนี่กว่าสิได้เป็นเรือนได้
มันเป็นกระต๊อกกระแจ๊กแต่ว่า มันเป็นงานกระต๊อกกระแจ๊กแต่ว่างานใหญ่สมควรพี่น้องบ่แม่นงานน้อยแต่ว่ามันเป็นงานกระต๊อกกระแจ๊กมันก็เอองานน้อยๆอืม
แม่น
อันนี้มันก็ยากยากแน่ ประมาณนี้
มันก็เพิ่นว่าจะยากๆแหน่มันหลายขั้นหลายตอนเพิ่นว่า
นะ วิทย์นะมันวิทย์
จากที่ว่าเราอัปเดตนี่ก็มีการคืบหน้าจากต่างแต่มื้อก๊อปปี้บ่ได้มาก็มื้อนั้นก็สิประมาณนี้นะทุกคนมื้อก๊อปปี้มาสิก่อประมาณตัวนี้
บ่เป็นหยังมันเข้า เพราะว่าไม่ไม่มันมาบาง เอา
มื้อวานนี้เพิ่นก็สิ มื้อที่ว่าก๊อปปี้บ่ได้มานี่ก็ สิเป็นด้าน ด้านตัวนี้เนาะ ด้านประตูใหญ่ ด้านประตูใหญ่ถือว่าซุเพิ่นเฮ็ด เที่ยงพอสมควรงามโอเคก๊อปปี้ว่ะ พ่อใหญ่จ่อยก็คือสิคิดคือก๊อปปี้อยู่เนาะ
เขาเขามันตั้งโทษ
โอ้ประตูใหญ่ก็ถือว่างามได้ทุกคนได้ใส่แบบ อาจว่าเพิ่นบ่ทันทาสี ทาสีแล้วเรียบร้อยนี่ก็โอ้โอเคเลย แล้วก็มาเนาะ หอบหอบเพื่อนเพิ่น ไผว่ามากินข้าวนะวะ ผู้บ่าวน้อยมาไสมากินข้าวนะวะ <laughs> เบิ่งน้องตึกเนาะน้องตึกเนาะ น้องตึกไปไสมามึงได้นี่นะวะ เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นได้ช่างเฮานะ
สร้างฮื้อเก็บไว้สร้างฮื้อมาสร้าง
<laughs> บ่แม่นช่างประกอบเนาะรถน้องกิกกี้ นี่ละบ่าวเพิ่นมานั่งท่าเขาเฮ็ดทางเพิ่นว่า น้องเตึกกินข้าวยังน้องตึก แกงเห็ดตำบักถั่ว อือหือ จักเพิ่นไปไสมาเนาะทุกคนน้องตึกนะว่าโธ่เป็นวัยรุ่นแล้ว
ฝนตกฝน
แต่ว่าเว้าว่านี่เว้าเออเนาะหอมกกันเนาะ
มาแล้วอันมันหัวลงบ่ทันได้หัวติ
เออเนาะหอมกกันก็เลยเกี่ยวข้าวกับ ไปเลยเพิ่นว่า
เอาบ่ได้อัน ใส่สังกะสีบ่
พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นมาส่งหลานเพิ่นเนาะ กลับมาเบิ่งเนาะเฮือนน้องอาเนยเลยเนาะทุกคนน้องเฮือนน้องอาเนยก็สิประมาณ อัปเดตเฮือนพ่อน้องอาเนยกับน้องกับเพื่อนพ่อใหญ่จ่อย อันนี้เพิ่นก็เทคานแล้วเรียบร้อยเนาะมื้อนั้นก็ปีบ่ได้มา วานนี้เพิ่นเทแต่เมื่อวานนี้ เทคานเพิ่นก็สิได้เพิ่นได้สั่งอิฐมาเรียบร้อยเนาะ อันนี้สิเป็นเอา บล็อกอันนี้บ่แม่นอิฐเนาะ อันนี้บล็อกอันนี้ ตัวผู้สิเป็นอิฐแดง ตัวนี้สิเอาบล็อกก่อเพิ่นว่า ว่าตัวใดสิแข็งแกร่งทนทานกว่ากันเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่า คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้นี่เด้อพี่น้อง บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้อง